สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราเรียนกันในหน่วยของเรื่องครอบครัวสุขสันต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัว หน้าที่ของบุคคลในครอบครัว การปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัว การมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัว และสิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัวนะคะ มาดูที่ความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวกันก่อนเลยค่ะ ครอบครัวของเราจะประกอบไปด้วย คุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า ส่วนคุณแม่ก็จะเป็นลูกของคุณตาคุณยาย คุณพ่อก็เป็นลูกของคุณปู่คุณย่า ต่อมาก็จะเป็นลูกชายแล้วก็ลูกสาวนะคะ ซึ่งเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวนะคะ หน้าที่ของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คือคอยช่วยเลี้ยงหลานๆหรือเลี้ยงพวกหนูๆนั่นเองนะคะ ส่วนหน้าที่ของคุณพ่อก็คือออกไปทำงานนอกบ้าน หรือเวลาที่มีของในบ้านของเราผุพังเสียหาย คุณพ่อก็จะมีหน้าที่คอยซ่อมให้เรานะคะ ส่วนหน้าที่ของคุณแม่ก็คือ ดูแลบ้านทำกับข้าว เลี้ยงลูก เลี้ยงพวกเรานั่นเองนะคะ ส่วนหน้าที่ของลูกก็มีหน้าที่ไปโรงเรียน อ่านหนังสือ ทำการบ้าน แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านอย่างเช่น ล้างจานรดน้ำต้นไม้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัว ทุกคนในบ้านล้วนมีหน้าที่ของตนเอง เราต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด และควรเคารพกฎกติกาภายในบ้านของเราด้วยนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัว ทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันทำงานบ้านนะคะ และควรหาเวลาทำกิจกรรมต่างๆในบ้านร่วมกันด้วยนะคะ ต่อไปเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัว หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปัจจัย4นั่นเองนะคะ ประกอบไปด้วยที่อยู่อาศัยหรือบ้านของเรานั่นเอง อาหารที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวัน เครื่องนุ่งห่มหรือเสื้อผ้าที่เราใช้ในการสวมใส่ ยารักษาโรคหรือยาสามัญประจำบ้าน และที่สำคัญที่สุดคือความรักความห่วงใยที่มีให้กันภายในครอบครัวนะคะ จบไปแล้วนะคะกับหน่วยการเรียนรู้ครอบครัวสุขสันต์เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูค่ะ เกมการศึกษาจับคู่ภาพที่เหมือนกัน ให้นักเรียนสังเกตภาพทางด้านซ้ายมือและขวามือ และโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันให้ถูกต้องนะคะ
I don't give a fuck. I don't give a shit.
เป็นยังไงกันบ้างคะ จับคู่ภาพกันได้หรือเปล่า ยังไงสัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ